นี่กี่ครั้งแล้วนะบุ้ย ที่แกปีนเข้าบ้านคุณยายแล้วเขาไม่เอาเรื่องแก แต่วันนี้เขามาหาพ่อถึงบ้านเลยนะ เขาบอกถ้ามีครั้งเดียวแกได้นอนในคุกแน่ ทำไมแกไม่ฟังพ่อมึงฮะหาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้อะ
มันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ไอ้บอยมันท้าผมว่ากล้าไหมถ้าปีนเข้าบ้านนายพล ใครจะยอมเสียเกียรติผมก็จัดให้เลย ตอนเนี้ยที่โรงเรียนมีแต่คนนับถือผม คลิปของผมอ่ะ ก็ดังไปในโลกโซเชียล
นี่แกยังไม่สำนึกอีกเหรอ นี่ทำแบบนี้แกมีสิทธิ์ติดคุกเลยนะ ดีนะที่คุณยายเขาไม่เอาเรื่องแก
พอเลยพ่อจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยกลับบ้านมาก็บ่นบ่นบ่นน่าเบื่อสุดๆทำไมผมต้องมีพ่อขี้บ่นอย่างนี้ ไม่มีพ่อดีๆเหมือนเขาบ้าง
อ้าวเดี๋ยวก่อนบุ้ย วันนี้วันหยุดไม่ใช่เหรอจะไปไหนเนี่ยทำไมไม่ทำการบ้าน
โถพ่อการบ้านทำตอนไหนก็ได้ วันเนี้ยผมนัดกับเพื่อนจะไปแข่งรถกันซะหน่อย
พ่อไม่ให้แกไป นี่แกไม่รู้จริงๆเหรอว่าที่แกจะไปทำนี่มันผิดกฎหมายอ่ะ
รู้สิพ่อมันผิดกฎหมายแต่ศักดิ์ศรีลูกผู้ชายมันสำคัญกว่า ถ้ามีคนมาท้าแล้วไม่ไปอ่ะเหมือนหมาในโรงเรียนเลย
นี่แกเห็นศักดิ์ศรีมีความหมายมากกว่าคนในครอบครัวที่เขาเป็นห่วงแกเหรอ
พ่อไม่เข้าใจวิถีของลูกผู้ชายหรอก
ทำไมพ่อจะไม่เข้าใจ พ่ออาบน้ำร้อนมาก่อนแก และพ่อเองก็เคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ถึงได้รู้ว่ามันไม่ดีถึงเตือนแกไง
เมื่อก่อนพ่อก็รู้มันไม่ดีแล้วพ่อจะไปทำทำไม น่ะก็เหตุผลเดียวกันศักดิ์ศรีของผมใครจะหยามไม่ได้
ยังไงพ่อก็ไม่ให้แกไปอ่ะ เกิดแกพลาดโดนจับขึ้นมาใครไปช่วยแกพ่อเองก็ไม่ค่อยมีเงินนะ
อย่างผมไม่น่าจะถูกจับ ผมไม่พลาดสักครั้งหรอก
เดี๋ยวไอ้บุ้ย ไอ้บุ้ยกลับมาก่อน ไอ้บุ้ย มานี่เลยแกนั่งลงนี้เลยนะ นี่ พ่อบอกกันแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้แกไปทำไมแกดื้อรั้นขนาดนี้ฮะ ดูที่โดนจับมารถก็โดนยึด เกือบติดคุกเลยนะเนี่ย มันคุ้มไหมไอ้ศักดิ์ศรีที่กินไม่ได้ของแกเนี่ย
โอ้ยพ่อจะบ่นอะไรนักหนาผมก็ออกมาแล้ว
ก็พ่อเราไปกู้เงินมาประกันแกไง แกเลิกทำตัวเหลวไหลได้แล้วนะ พ่อไม่มีเงินไปประกันแกเลยนะ ทำไมแกไม่ตั้งใจเรียนหนังสือวะฮะ
เรียนเรียนไปก็เท่านั้น สมองผมไม่รับหรอกและพ่อจะมาบังคับผมให้เรียนทำไม ผมไม่อยากเรียนแล้วผมอยากมาทำงาน
ยังไงพ่อก็ไม่ให้แกออกแกต้องกลับไปเรียนหนังสือ
เออ เรียนก็เรียน วันนี้ผมเหนื่อยแล้ว ผมไปก่อนแล้วกัน
ผมขอร้องนะครับคุณยาอย่าเอาเรื่องมาเลยนะครับมันยังเด็กอยู่นะครับ
แต่ลูกชายคุณตะปีนเข้ามาในบ้านฉันเพื่อขโมยของ แล้วครั้งนี้ฉันก็ยังไม่ได้แจ้งความ ฉันเห็นกับคุณชัดนะคะก็เลยมาคุยก่อน
นะครับยังไงก็อย่าเอาเรื่องมาครับเดี๋ยวผมจะดูแลและตักเตือนเองครับผมไหว้แล้วครับ
ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายนะคะ ฉันเห็นกับคุณชัดที่เรารู้จักกันมานาน
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณมากเลยครับคุณยา
ยังไงก็ช่วยเตือนลูกชายคุณหน่อยนะคะ ถ้ามีครั้งหน้าเนี่ย ฉันแจ้งจับแน่นอนรับรองได้เลยนะคะ ว่าลูกชายคุณน่ะ ได้ไปนอนในคุกสมใจแน่
ครับ
งั้นฉันกลับก่อนนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ ไอ้บุ้ยไหนบุ้ย นี่กี่ครั้งแล้วนะบุ้ย ที่แกปีนเข้าบ้านคุณยาแล้วเขาไม่เอาเรื่องแก แต่วันนี้เขามาหาพ่อถึงบ้านเลยนะ เขาบอกถ้ามีครั้งเดียวแกได้นอนในคุกแน่ ทำไมแกไม่ฟังพ่อมึงฮะหาแต่เรื่องเดือดร้อนมาให้อ่ะ
มันเป็นศักดิ์ศรีของลูกผู้ชาย ไอ้บอยมันท้าผมว่ากล้าไหมถ้าปีนเข้าบ้านนายพล ใครจะยอมเสียเกียรติผมก็จัดให้เลย ตอนเนี้ยที่โรงเรียนมีแต่คนนับถือผม คลิปของผมอ่ะ ก็ดังไปในโลกโซเชียล
นี่แกยังไม่สำนึกอีกเหรอ นี่ทำแบบนี้แกมีสิทธิ์ติดคุกเลยนะ ดีนะที่คุณยาเขาไม่เอาเรื่องแก
พอเลยพ่อจะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยกลับบ้านมาก็บ่นบ่นบ่นน่าเบื่อสุดๆทำไมผมต้องมีพ่อขี้บ่นอย่างนี้ ไม่มีพ่อดีๆเหมือนเขาบ้าง
เดี๋ยวไอ้บุ้ย ไอ้บุ้ย นั่งก่อนบุ้ย นี่แกจะไปไหนเนี่ยพ่อแม่แกไปนะ
พ่อผมโตแล้ว ผมดูแลตัวเองได้
แต่แกออกไปทุกครั้งกลับมาก็มีเรื่องทุกครั้งพ่อไม่ไหวจะเคลียร์ให้แกแล้วนะ เมื่อไหร่แกจะเลิกสร้างความเดือดร้อนพ่อสักทีไว้บุ้ย
พ่อจะมาว่าผมทำไม ผมก็อยู่ของผมเฉยๆแต่พวกนั้นอ่ะมันมาท้าผมเอง ถ้าผมไม่ไปผมจะเอาหน้าไปไว้ไหน ผมไม่รู้หรอกว่าศักดิ์ศรีของพวกมันน่ะจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ผมตายแทนยังทำได้เลย
นี่แกบ้าเรื่องศักดิ์ศรีไปหน่อยไหมเนี่ยฮะ ทำไมแกไม่คิดถึงว่าคนในครอบครัวเขาห่วงแกแค่ไหน มัวแต่ห่วงไอ้ศักดิ์ศรีบ้าบออย่างแก
คนในครอบครัว ก็มีแค่พ่อนั่นแหละ จะห่วงทำไมในเมื่อพ่อก็เป็นผู้ใหญ่กันแล้วคงเอาตัวรอดกันได้ ผมยังเด็ก งั้นสิ่งที่สำคัญมากกว่าครอบครัวก็คือศักดิ์ศรีของผม ผมไปแล้วอธิบายไปพ่อก็ไม่เข้าใจ
เดี๋ยวไอ้บุ้ย ไอ้บุ้ยพ่อบอยกลับมาก่อนไง ไอ้บุ้ย
โอ๊ย โอ๊ย
นั่งก่อนนั่งก่อน นี่เป็นอะไรหน้าแกไปโดนอะไรมา มีเรื่องกับใครมาบอกพ่อมาเดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยพ่อใจอะไรนักหนาแผลแค่เนี้ย มันไกลหัวใจผมจะตายไม่เป็นไรหรอก แต่ที่น่าเจ็บใจมากกว่าผมชกแพ้มัน โดนพวกมันดูถูกเนี่ย
นี่แกไปชกมวยมาเหรอ
ไม่ใช่พ่อผมนัดชกกับไอ้บอล มันมาแย่งผู้หญิงของผมอ่ะ
ที่แท้ก็เรื่องผู้หญิง แกจะทำไปทำไมฮะ อยากให้ผู้หญิงมารักเหรอ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงไม่โง่แล้วนะเว้ย
ผมทำเพื่อศักดิ์ศรีของผมนะพ่อ มันกล้ามายามผมผมก็ต้องปกป้องสิ
นี่เมื่อไหร่แกจะเลิกบ้าศักดิ์ศรีของแกสักทีวะฮะ และกลับมาตั้งใจเรียนไม่ดีกว่าเหรอ
ตอนเนี้ย ศักดิ์ศรีของผมอะไม่เหลือแล้ว ผมไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว
ไอ้บุ้ย ไอ้บุ้ย
พ่อไป
เอาเหมือนนี่
เอานี้ผมอยากตาย
ปล่อย นี่แกคิดจะทำบ้าอะไรเนี่ยฮะไอ้บุ้ย แกไม่ห่วงพ่อมึงเหรอ
พ่อไม่เข้าใจหรอกทั้งที่โรงเรียนและที่อื่นน่ะศักดิ์ศรีของผมอ่ะมันป่นปี้หมดแล้ว
นี่ทำไมแกไม่คิดถึงพ่อมึงฮะ คิดถึงไอ้ศักดิ์ศรีบ้าบอของแก
พ่อไม่เข้าใจหรอกศักดิ์ศรีมันคือทุกอย่างของลูกผู้ชายอ่ะ ใครไม่มีมันไม่มีใครคบกันหรอก
บุ้ย ฟังพ่อนะ ศักดิ์ศรีมันมีกันทุกคนนะ พ่อเองก็มีศักดิ์ศรี แต่มันอยู่ที่ว่าเราจะใช้กับใคร ถ้าเราใช้กับคนในครอบครัวหรือพ่อแม่ เราจะไม่เหลือใคร ถ้าใช้กับเพื่อนฝูง เราก็จะไม่มีเพื่อนสักคน คำว่าศักดิ์ศรี มันยิ่งใหญ่เสมอ ถ้าใช้ถูกที่ถูกคนน่ะ และถ้าวันนี้บุ้ยฆ่าตัวตายไป มันจะมีแต่คนพูดจาเยาะเย้ยถาถาง แต่ถ้าเราผ่านวันนี้ไปได้นะ แล้วเผชิญหน้ากับมัน ยอมรับความพ่ายแพ้ นั่นแหละจะมีแต่คนชื่นชม เข้าใจที่พ่อพูดใช่ไหม
ครับพ่อ
หรือแกอยากจะให้คนมาด่าแกนินทาแกลับหลังในวันที่แกไม่อยู่แล้วอะ ไอคนที่ทุกข์มันไม่ใช่แกนะ แต่เป็นพ่อนี่ ที่ต้องมารับฟังเรื่องราวคนขี้แพ้และหนีปัญหาอย่างแก แกไม่สงสารพ่อมั้งเหรอ
พ่อครับ ผมขอโทษครับ ผมจะคิดให้มาก และผมก็ไม่ทำตัวอย่างนี้อีกแล้วครับ
ดีมากลูก
ขอบคุณนะครับพ่อ